ครับสวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วิทยาเขตศรีราชานะครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็จะมีงานมหกรรมอาหาร ไม้ดอกไม้ประดับและเฟอร์นิเจอร์นะครับ งานเขาจะมี ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 28 มีนา 2565 นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่ ด้านหน้าของสถานที่จัดงานนะครับ ก็ที่หน้ามหาลัยเกษตรศาสตร์ตรงนี้นะครับ คือก็จะจัดงานเทศกาลอาหารเกือบทุกปีนะครับ แต่ละปีนะเขาจะจัดได้ ค่อนข้างจะ ยิ่งใหญ่นะครับอย่างเป็นร้านอาหาร ร้านขายอาหารน่าจะมีประมาณ200กว่าร้านนะฮะตามที่เขา เคยโปรโมทกันไว้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการ ขายต้นไม้ดอกไม้นะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเยอะแบบทุกปีนะครับ ครับโอเคฮะเดี๋ยวเราเดินไปอยู่ด้านในกันนะครับ ก็ก่อนเข้ามานะครับก็จะทำการลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็จะมี ให้เราลงชื่อ แล้วก็ ลง เวลา เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ถ้าใครไม่สะดวกก็ ใช้สแกน ไทยชนะได้นะครับ ตอนนี้ที่ผมมา 11 โมงแล้วนะครับ เพราะว่าร้านอาหารบางร้านก็ยังไม่เปิดนะครับ นี่นะครับ ในฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกขายอาหารนะครับ นี่นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการขายอาหารนะครับใครที่จะเข้ามาเดินในงานนะครับก็ต้องทำ ตามกฎตามระเบียบของสถานที่นะครับ อย่าง ต้องใส่แมสใส่หน้ากากทุกคนนะครับ เพื่อป้องกันโควิดด้วยนะครับ ขิงเขาค้อนะครับ นี่นะขิงเขาค้อนะครับ ไดฟูกุนะครับ ก็มีคนเดินประปรายเหมือนกันครับ หรือว่าไม่แน่นจนเกินไปนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นปลานะครับปลาทอดนะครับ มีปลาทอดปลาส้มนะครับมาจากสิงห์บุรีนะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ พวกเสื้อผ้าพวกเครื่องประดับนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห่อละ40 3ห่อ100นะครับ โรตีนมนะครับ ทองม้วนนะครับ มีทั้งหวานมีทั้งเค็มนะครับก็จะมีอย่าง ปรุงรส อย่างเป็นใบเตยด้วยนะครับ ฝั่งนี้นะครับเขายาวมานี่เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าอยู่นะครับ เสื้อผ้าพวกเครื่องใช้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูยักษ์นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกยำนะครับ ยำหอยเชลล์นะครับ39 บาทนะครับ ยำหมึกยำกุ้งนะครับ ยำปูนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
เก่ารักนะครับ
ห้ามนะคะเดินขายสินค้านะคะหรือเดินเรี่ยไรนะคะ เราไม่ให้มาเดินเรี่ยไรภายในงานนะคะรวมไปถึงการแจกซองต่างๆนะคะรวมไปถึงลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้ท่านเดินขายนะคะ เจ้าหน้าที่พบเห็นนะคะ เดินเชิญออกนอกพื้นที่นะคะหากท่านเป็นองค์กรหรือหน่วยงานนะคะให้นำเอกสารมาแสดงตัวตนนะคะที่กองอำนวยการนะคะ
ก็จะมีประชาสัมพันธ์นะครับ
เราไม่อนุญาตให้ท่านเดินเรี่ยไรนะคะ
หมูทอดนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าพบเห็นนะคะแจ้งเจ้าหน้าที่มาได้เลยนะคะ
นี่นะครับ ทอดนะครับ ก็ในโซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ น้ำตาลปึกนะครับ ในแถบนี้คนเยอะนะครับ คนเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก ผลไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแมลงทอดนะครับ แมลงทอดนะครับ กล้วยอบน้ำผึ้งนะครับ กล่องละ60 บาทนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อนะครับ เป็นเสื้อผ้านะครับ ร้านพวกร้านเคสโทรศัพท์นะครับ น้ำพริกนะครับ เกาลัดนะครับเกาลัดร้อนๆนะครับ มีบริการคนละครึ่งนะครับอันนี้ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น ส่วนยำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตรงนี้ จะเป็นพวกรองเท้านะครับคู่ละ100นะครับ มีคู่ละ100ต่ำสุดก็จะ59นะครับ นี่นะครับ จะเป็นรองเท้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งเผานะครับ100นะครับ น่ากินนะครับ
ติดได้นะครับพี่100 เดียว
ขนมสาลี่นะครับ สาลี่นมสดนะครับ ก็จะมีอย่างที่เป็นฟักทองนมสดส้มแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับช็อกโกแลตนะครับ นี่พวกน้ำพริกนะครับ กะละแมนะครับ ห่อละ35 บาท3ห่อ100นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ3ห่อ100นะครับกะละแมก็จะมี หลายอย่างนะครับเป็นกะละแม กะทิสดใบเตยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพุทรากวนนะครับ พุทรากวนนะครับ ปลาสลิดครับ แคบหมูนะครับ จะบอกแคบหมูไร้น้ำมันนะครับ เกาลักก็มีอยู่หลายร้านนะครับเท่าที่เดินผ่านมานะครับ ตอนนี้จะเป็นข้าวหลามนะครับ ไก่เขาสวนกวางนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะขาย พวกไม้นวดไม้ เพื่อสุขภาพนะครับฝั่งนี้นะครับ ในฝั่งนี้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับแล้วก็ เครื่องใช้เป็นบางจุดนะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นพวก ดูแล รถยนต์นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกสมุนไพรนะครับ สมุนไพรนะครับ มีพวกหมักดองนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ กล่องละ25 บาทนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกปลาทูนะครับปลาทูหน้างอคอหักนะครับ กล่องละ120กับกล่องละ200นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นปลาส้มนะครับ ปลาส้มนะครับ เดินต่อมาอีกนิดนะครับ อินทผลัมนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกุ้ยช่ายนะครับ กุ้ยช่ายทอดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลูกตาลนะครับ กระเพาะปลานะครับ ขนมหม้อแกงนะครับ ขนมหม้อแกงนี่ก็มีหลายรสเหมือนกันนะครับ อย่างเป็นรสถั่วรสไข่เผือกแล้วก็ฟักทองนะครับ หมูแดดเดียวนะครับ กล่องละ100นะครับ
ร้านค้านะคะที่ทำบัตรไว้นะคะเลขที่1ถึง200นะคะ ให้มารับบัตรได้เลยนะคะที่กองบริการนะคะ1ถึง200นะคะ
ถัดมาในตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนที่ ใครที่มาเดินเที่ยวนะฮะ หิวแล้วก็เข้ามารับประทานอาหารตรงนี้ได้นะครับก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวหอยทอดนะครับผัดไทยนะครับ แล้วก็จะมีขนมจีนนะครับอยู่ในตรงนี้นะครับอาหารตามสั่งต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับ ขนมปังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะน้ำพริกก็มีหลายเจ้าเหมือนกันนะครับ นี่นะครับน้ำพริกนะครับ ก็มีหลายเจ้าอยู่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกหมูสวรรค์นะครับ หมูสวรรค์หมูฝอยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารอีกจุดหนึ่งนะครับ ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวกินขนมจีนนะครับก็ บริเวณตรงนี้นะครับ ในโซนตรงนี้ก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินวนไปในจุดที่ ขายพวกต้นไม้นะครับขายต้นไม้ขายดอกไม้นะครับ อันนี้ก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ อะโวคาโดนะครับ ข้าวเกรียบปลาเส้นนะครับ ยำปลาดุกฟูนะครับชุดละ60 บาทนะครับ มันหวานญี่ปุ่นนะครับ เราจะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ในส่วนที่เป็น ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ผมเดินเข้ามาในโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ขายพวก ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับ ต้นไม้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องจักสานนะครับ อยากเป็นพวกหมวก พวก กระเช้านะครับ เนี่ยนะครับ
ต้นไม้หลากหลายอยู่ครับคุณจะลบ <laughs> สวย
ฝั่งนี้เป็นต้นไม้นะครับ
ไม้ด่างไม้มงคลครับ อะไรเอ่ย
มีทั้งไม้ประดับแล้วก็ไม้มงคลนะครับ
ฮะ ไม้ประดับเช่นอะไรครับเอาไปทำอะไรก่อน
ตรงนี้นะครับ
ส่งครูหรือว่าปลูกเอง ส่งครูแนะนำตรงนี้ให้ปลูกเลยแหละ เมื่อวานนี้ลูกค้า เอาเป็นไม้ดอกหรือไม้ประดับ ได้หมดใช่ไหม
ฝั่งนี้เป็นไม้พันธุ์เล็กนะครับ
แล้วใจอยากชอบไม้ดอก
ไปไหนมาตั้งนาน
ยางอินเดียดำนะครับ
ได้หมดเลยใช่ไหม
นี่นะครับ
เอาเป็นนี่ไหมล่ะ
ยางอินเดียดำครับ มะปรางหวานนะครับ วันนี้ก็มีเยอะนะครับพวกส้มนะครับ ส้มทุเรียนมะม่วงนะครับ นี่นะครับ กล้วยไม้นะครับ แคทริยานะครับ ต้นละ150นะครับ มอสคาร่า80 บาทนะครับ ถูกสุดก็20 บาทนะครับนั่นนะฮะ นี่นะครับสำหรับคนที่รักต้นไม้นะครับ ก็มางานนี้ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ก็จะมีต้นไม้หลายๆชนิดนะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยนะครับ เนี่ยนะครับพันธุ์กล้วยนะครับ เนี่ยนะ บอนนะครับบอนสีนะครับ นี่นะครับใครที่ไม่เคยเห็นใบกระท่อมนะครับ นี่นะครับใบกระท่อมจะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพวกบอนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไม้พันธุ์เล็กนะครับ นี่นะครับใครที่ รับพันไม้แบบนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะฮะราคาต้นละ50 บาทนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีราคาเป็นหลักร้อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกกระถางนะครับ อุปกรณ์ในการปลูกต้นไม้นะครับ
เนี่ย อย่างเงี้ย35เนี่ย
ก็มีหลากหลายราคานะครับ อย่างราคาถูกก็มีนะครับ อย่าง ราคาถูกสุดก็20 บาทนะครับ อย่างเป็นพลาสติกก็มีนะครับนี่ฮะ เป็นพลาสติกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกมีดนะครับ นะพวกมีดต่างๆนะครับ ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้หลักๆก็จะเป็นพวก นี้นะครับพวกชมพู่พวกฝรั่ง แล้วก็พวกทุเรียนนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ วันนี้ก็เป็น เมลอนนะครับ อันนี้ก็เรียกมะม่วง พันเตี้ยนะครับ จะออกลูกทั้งปีนะครับมะม่วงเบานะครับ บอนสีก็มีหลายเจ้าเหมือนกันนะครับ ไม้เลี้ยงพันธุ์เล็กนะครับนี่นะครับสำหรับคนที่ ชอบเลี้ยงต้นไม้แบบนี้นะครับ ต้องมางานนี้นะครับ งานจะ มีไปจนถึงวันที่ 28 มีนา 2565 นะครับ ก็ยังอยู่อีกหลายวันนะครับ กล้วยไม้นะครับ กาแฟนะครับ
โอ้จะเอาเงิน
วันนี้จะเป็นพวกต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับ เดี๋ยวในตรงนี้นะครับ ไปถึงก็เอาไปปลูกได้เลยนะครับ ก็ในนี้นะครับในโซนนี้ก็จะเป็นโซนของ พวกขาย ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ แล้วก็เดินสุดมาตรงนี้นะครับมาในสุดนี้ก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะครับ
มีดอกไม้ชีพันน่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาแล้วนะปลากัดนะครับ ปลากัดจีนนะครับ ปลาสอดเยอะเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นหางนกยูงนะครับ อุปกรณ์เลี้ยงปลานะครับ พวกตู้ต่างๆแล้วก็ ต้นไม้ดอกไม้พลาสติกนะครับ อยู่ในตรงนี้นะครับนี่นะต้นไม้พลาสติกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระต่ายนะครับ เห็นนะฝั่งนี้กระต่ายนะครับ สำหรับคนที่ชอบกระต่ายรักกระต่ายชอบเลี้ยงกระต่ายนะครับ ต้องมาในงานนี้นะครับ นกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เป็นอาหารนะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นอุปกรณ์นะฮะ น้ำยากำจัดหมัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปลากัดนะครับ ตัวละ300ตัวละ500นะครับ ตัวละ150นะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกที่นอนนะครับ
เติมเกมเอาไม่ได้นะ
นะครับ พวกที่นอนพวก ที่นอน ยางพารานะครับ ที่นอนจะปริงนะครับ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของพวกเครื่องไม้นะครับ นี่นะครับ พวกเครื่องไม้นะครับ พวกเก้าอี้นะครับ พวกตุ๊กตานะครับ
28 ที่อะไรนู่นน่ะ เดี๋ยวหญิงต้องไปจอง32ที่ไว้อีกรอบนึง ไม่เอาเลยพี่ มาเอามาคืนนั่นแบบว่าแค่นี้ไม่ไหว เด็กเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันขี้เกียจ
ครับในส่วนของพวกเครื่องไม้เครื่องเรือนนะครับ ก็จะมาอยู่แถบด้านนี้นะฮะจะเป็น สุดทางตรงนี้นะครับ ครับนี่นะใครที่อยากจะมา ชมบรรยากาศของงานมหกรรมอาหาร ไม้ดอกไม้ประดับและ พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็มาใน งาน นี้ได้นะครับงานจะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 28 มีนา 2565 นะครับ ผมเดินมาจนสุดด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านพวกขายเฟอร์นิเจอร์นะครับ พวกโต๊ะ พวกตู้นะครับ แล้วก็มีพวกโซฟานะครับ ก็ในจุดตรงนี้เป็นจุดใหญ่นะครับ ครับนี่นะครับก็ เป็นบรรยากาศต่างๆของงานมหกรรมอาหาร ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ครับก็คงจะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ
ขออนุญาตชี้แจงเรื่องการทำบัตร
สิ้นสุดตรงนี้นะครับ